ต่อไปเป็นคำถามของคุณอะไรนะคะ คุณก้าวค่ะ คุณก้าวจากจังหวัดสระบุรีโอ้ก่อนอื่นต้องขอบคุณคุณก้าวนะคะ ที่ถามคำถามเกี่ยวกับการทำสบู่มาหาครูดานินะคะ ครูครับ ผมอยากทำสบู่ อยากทำแบรนด์ครับ แต่ผมยังทำสบู่ไม่เป็น ครูช่วยแนะนำด้วยครับว่าผมควรจะทำสบู่อะไรดี ระหว่างสบู่กลีเซอรีนและสบู่น้ำมัน ขอบคุณครูดานินะครับ ที่เป็นแรงบันดาลใจในการเริ่มต้นของผม ว้าว ว้าวเลยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ คุณก้าวที่ถามครูดานิเข้ามานะคะ ครูดานิจะตอบแบบนี้ค่ะว่าประเด็นเนี้ยคำถามนี้เป็นคำถามที่ดีมากเลย และมีคนถามครูดานิเข้ามาเยอะมากนะคะว่า อยากทำสบู่ค่ะ แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไงครูช่วยแนะนำหน่อย ว่าผมจะทำสบู่กลีเซอรีนหรือสบู่น้ำมันดีนะคะ เป็นคำถามที่ที่ที่ทุกคนถามอยู่ในหัวตลอดเวลาตัดสินใจไม่ได้ว่าจะทำสบู่กลีเซอรีนหรือสบู่น้ำมันครูดานิขอแนะนำแบบนี้นะคะ ถ้าคุณอยากเริ่มต้นการทำสบู่นะคะ สิ่งแรกที่คุณจะต้องดูคือกลุ่มเป้าหมายของคุณค่ะว่าคุณจะทำสบู่เพื่อขายหรือทำใช้เอง ถ้าคุณทำใช้เอง คุณถามตัวเองว่าคุณต้องการธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือต้องการแบบตามท้องตลาดทั่วไป ถ้าคุณทำใช้เองคุณต้องการธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณทำสบู่น้ำมันค่ะ แต่ถ้าคุณต้องการทำขาย คุณไปดูตลาดที่คุณจะขายค่ะว่ากลุ่มเป้าหมายของคุณคือใคร กลุ่มเป้าหมายของคุณคือใคร และในตลาดสบู่ตอนนี้เขานิยมสบู่แบบไหน สบู่กลีเซอรีนหรือสบู่น้ำมัน และกลุ่มเป้าหมายของคุณเป็น เป็นต่างชาติหรือว่าในประเทศไทย ถ้าเป็นต่างชาติแนะนำสบู่น้ำมันค่ะ เพราะสบู่น้ำมันเนี่ยต่างชาติเขารู้จักนะคะ ยิ่งคุณมีตลาดส่งออกนะคะ คุณทำสบู่น้ำมันส่งออกเลยนะคะ มันจะขายดิบขายดีมาก แล้วคำถามที่จะเข้ามาหาคุณเนี่ยมันจะน้อยมากเลย เพราะต่างชาติเขารู้จักสบู่น้ำมันค่ะ แต่ถ้าเป็นพม่าเขมรกัมพูชาลาวนะคะ เขาจะชอบสบู่สวยๆค่ะ ก็คือสบู่กลีเซอรีนนะคะและตลาดในบ้านไทยของเรานะคะ ก็จะเป็นสบู่กลีเซอรีนเช่นเดียวกัน เขาชอบสวยๆงามๆ สบู่กลีเซอรีนก็คือแบบนี้ สบู่น้ำมันก็คือแบบนี้ สบู่กลีเซอรีนนะคะ จะมีสีสวยๆนะคะ คนทำขายเยอะแยะมากมาย ฉะนั้นถ้าคุณตัดสินใจเลือกสบู่กลีเซอรีน คุณจะต้องมั่นใจว่าคุณมีตลาดของคุณแน่นอน เพราะคุณจะมีคู่แข่งเยอะแยะมากมายค่ะคุณจะต้องมีแบรนด์ของคุณ คุณจะต้องมีแบรนด์ที่เป็นเอกลักษณ์ของคุณเช่นเดียวกัน ถ้าคุณตัดสินใจย่างเท้าเข้ามาในโลกของการทำสบู่ แต่ครูดานิจะบอกคุณแบบนี้นะคะว่าคุณไม่ต้องกลัวค่ะ ครูดานินะคะเพิ่งเริ่มต้นทำสบู่เมื่อปี ห้า สิบเก้า นี่นะคะปี ห้าสิบเก้า ลาออกจากงานครูดานิยังสามารถสร้างตัวเองขึ้นมาจนประสบความสำเร็จใครๆบนโลกออนไลน์ก็รู้จักครูดานิหมดเลยครูดานิทำได้คุณก็ทำได้เช่นกันครูดานิเริ่มต้นทำสบู่จากสบู่กลีเซอรีนเช่นเดียวกันนะคะ ทำแล้วก็พอกลีเซอรีนเสร็จครูดานิก็ไปสบู่น้ำมันแต่เป้าหมายของครูดานิคือเพื่อที่จะลุกขึ้นมาเป็นครูสอนนะคะไม่ได้เพื่อที่จะทำขายอะไรเยอะแยะมากมายนะแต่ถ้าคุณอยากจะทำสบู่ขายคุณตัดสินใจไปเลยค่ะเริ่มแรกที่สบู่กลีเซอรีนก่อนนะคะ ซื้อเบสมาหลอมเทหลอมเทหลอมเทนะคะทำสีสวยๆกลิ่นหอมๆคุณก็สามารถสร้างตลาดของคุณได้เพราะอะไรที่ครูดานิแนะนำสบู่กลีเซอรีนเพราะอะไรเพราะคุณไม่ต้องพูดเยอะค่ะเพราะทุกคนรู้จักสบู่แบบนี้หมดเลยนะคะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเลือกสบู่น้ำมันอ่ะคุณต้องพูดเยอะต้องอธิบายเยอะค่ะเพราะคนส่วนมากยังไม่รู้จักสบู่น้ำมันพอเราบอกว่าอุ๊ยสบู่น้ำมันมันเป็นยังไงหรอสีไม่สวยเลยมันมันใช้แล้วมันเป็นยังไงฟองเยอะหรือเปล่าทำไมสีมันเป็นอย่างนี้ เขายังไม่รู้จักกันแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณเลือกสบู่กลีเซอรีนแบบนี้สีสวยๆนะคะสีสวยๆแบบนี้เขาจะไม่มีคำถามเลยว่าอุ๊ยมันทำจากอะไรหรออะไรเขาจะถามคุณอย่างเดียวว่าหอมไหมฟองเยอะไหมมีสรรพคุณช่วยอะไรโอ้ถ้าเผื่อมันฟองเยอะสรรพคุณดีเขาก็ตัดสินใจได้ง่ายค่ะนะคะก็นะคะคุณก้าวนะคะคุณก้าวจาก จังหวัดสระบุรีนะคะก็คงจะได้คำตอบไปแล้วนะคะว่าควรจะเลือกทำสบู่อะไรระหว่างสบู่กลีเซอรีนและสบู่น้ำมันครูดานิเป็นแค่คนชี้แนวทางให้กับคุณเท่านั้นแต่คนที่ตัดสินใจคือตัวคุณเองค่ะ